สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตสถานการณ์วีซ่า K1 วีซ่าคู่หมั้นนะคะ ณ ตอนนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รอสัมภาษณ์นะคะ รอสัมภาษณ์วีซ่าคู่หมั้นนะคะ ณ ตอนนี้คืออัปเดตคือสถานะ เรียกผู้รอสัมภาษณ์เข้าสัมภาษณ์แล้วนะคะ คือเปิดให้สัมภาษณ์ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะ ก็คือคนที่รอเรียกคนที่ทางสถานทูตส่งอีเมลมานี่คือ คนที่โดนยกเลิกนะคะ คนที่โดนยกเลิก ได้วันสัมภาษณ์แล้วนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดเนาะ ได้วันสัมภาษณ์แล้ว ณ ช่วงนี้คือเขาส่งอีเมลไปให้ล็อกอินเข้าเลือกวันสัมภาษณ์ แล้วก็เลือกเวลาสัมภาษณ์นะคะ วันสัมภาษณ์นั้นจะเป็นวันที่ 23 วันเดียวนะคะ ที่ทางสถานทูตส่งข้อมูลไปทางอีเมลให้ผู้สมัครวีซ่า K1 นะคะ คือวันที่ 23 ธันวาคม แล้วก็ให้ผู้ที่ได้รับอีเมลนะคะ เข้าไปล็อกอิน แล้วก็เลือกเวลาวันสัมภาษณ์นะคะ คือก็ดีใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รอ แล้วก็รออย่างมีความหวังในที่สุดก็มีวันนี้นะคะ แต่วันที่ 23 ธันวาคมก็ถือว่าเกือบ 3 เดือนเนาะใช่ไหมเกือบ 3 เดือนเนาะก็สำหรับผู้ที่ได้วันสัมภาษณ์แล้วก็ถูกยกเลิกสำหรับคนที่ยังไม่ได้วันสัมภาษณ์ก็น่าจะเป็นคาดว่านะคะ น่าจะเป็นปีหน้าเนาะก็ไม่นานนะคะอีก 3 เดือน 4 เดือนเนาะแต่ก็ยังพอมีหวังนะคะ ยังพอมีหวังที่ทางสถานทูตตอนนี้ก็คือ มีการอัปเดตมีการเคลื่อนไหวเนาะทำให้ทุกคนได้มีกำลังใจขึ้นมาเนาะดีกว่าเมื่อก่อนนี้เงียบมากคือเมื่อก่อนนี้จะเปิดให้สัมภาษณ์ช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ คือวีซ่าแต่งงานวีซ่าที่จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรียกเข้าไปสัมภาษณ์เนาะพอณตอนนี้คือมีข่าวดีของผู้ที่ยื่นวีซ่า K1 นะคะ มาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับทราบข่าวคราวการเคลื่อนไหวของวีซ่านะคะ ณ ตอนนี้สถานการณ์โควิดที่อเมริกาก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ ก็ผู้ติดเชื้อก็ไม่ค่อยเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เนาะ มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วคือทุกคนคือ ยังไงล่ะทุกคนคือ เหมือนกับว่ามันเป็น ธรรมชาติมันเป็นธรรมดาแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่คือข่าวใหม่ๆคือทุกคนจะเริ่มกลัวหวาดกลัวระแวงคือไม่ออกไปไหนเลยนะคะแต่ทุกวันนี้คือผู้คนเริ่มจะชินเริ่มจะ ปล่อยวางพูดง่ายๆคือปล่อยวางเนาะเพราะว่ามันหลายเดือนแล้วมันจะปีหนึ่งแล้วก็คือ ติดก็ติดก็ว่ากันไปแบบนั้นก็ค่อยมารักษาค่อยมาดูแล โควิดคือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพื่อนๆถ้าเรารู้จักป้องกันรู้จักดูแลเนาะ รู้จักดูแลนะคะ ก็คือ ขอให้เพื่อนๆนะคะที่รอการสัมภาษณ์วีซ่านะคะที่รอ NOA 1 NOA 2 รอสัมภาษณ์ อะไรต่างๆนะคะก็ขอให้ได้วันสัมภาษณ์ไวๆนะคะน่าจะเป็นปีหน้า ทั่วถึงกันเลยทีเดียวเนาะ คือในคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะคะมารับ ชมวิดีโอหน้านะคะว่าจะมีอะไร มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันนะคะในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
You talk a lot.